สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี พบกับบทความสั้นๆสาระดีๆในหัวข้อของกิเลส ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ เมื่อเกิดในโลกที่สับสนวุ่นวาย และถูกเย้ายวนด้วยกิเลสรอบตัว หากไม่สามารถควบคุมสติและอารมณ์ได้ ก็จะทำให้หลงมัวเมาไปกับสิ่งยั่วเย้าต่างๆได้ จนทำให้ชีวิตเวียนวนอยู่กับความทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุด แต่หากตัดกิเลสได้ หรือไม่ไปหลงกับมัน ก็ย่อมจะทำให้ชีวิตดีขึ้น รู้เท่าทัน และไม่เปิดโอกาสที่จะทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ทั้งวันนี้และวันหน้า กิเลสที่ว่านี้คือ ข้อหนึ่ง ความโมโห หรือความโกรธ ที่มักเกิดขึ้นอยู่กับตัวเราเสมอ ข้อสอง ความโลภ ความหลง ความอยากได้ ใคร่มี ไม่สิ้นสุด ข้อสาม ความคดโกง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ โดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ข้อสี่ ความอิจฉาริษยา ไม่อยากเห็นหรือให้ใครดีกว่า ข้อห้า ความเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ข้อหก ความอาฆาตพยาบาท ไม่ยอมให้อภัยต่อตนเองและผู้อื่น จงอย่าลืมว่าโคลนดินย่อมทำให้น้ำขุ่นมัวได้ฉันใด กิเลสและสิ่งเลวร้ายที่กระทำย่อมทำให้คนว้าวุ่นใจตลอดเวลาฉันนั้น ดังนั้นจงควบคุมตนเองมิให้กิเลสมาเย้ายวนตน จนทำให้เกิดความว้าวุ่นขุ่นใจในภายหลังได้ จงทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา และใจ อย่าปล่อยให้กิเลสมาทำให้ชีวิตต้องมัวหมอง เหมือนโคลนดินที่ทำให้น้ำขุ่นมัวเลย สาระดีๆ สไตล์ครูธี ขอขอบคุณเพจยายจันทร์ข้างวัด ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆ ให้กับพวกเรากันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ